สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาสอนการตั้งไฟ shift light นะครับของรุ่น GSXR 1000 ปี 2008 หรือที่รู้จักในนาม K8 นะครับ ซึ่งวิธีนี้ก็อาจจะใช้ได้กับ K7 ด้วยนะครับผม ส่วน K6 K5 ก็ต้องลองใช้ดูนะครับว่าได้หรือเปล่านะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับผม อันดับแรกนะครับก็จะเริ่มจากการกดปุ่ม adjust กับ select พร้อมกันนะครับ ใช้นิ้วกลางกับนิ้วชี้นะครับผมกดเข้าไป พร้อมกันต่อไปก็คือ ปิดกุญแจ on แล้วก็ปล่อยมือนะครับ สังเกตเห็นได้ว่าจะมีไฟ shift light กระพริบอยู่นะครับ ซึ่งผมได้เปิดเอาไว้นะครับ จะสังเกตได้ว่าการเปิดใช้งาน shift light จากตรงไหน ดูจากสัญลักษณ์นี่ครับ ไฟฟ้าผ่านี่ครับผม ถ้ามีสัญลักษณ์ฟ้าผ่าแสดงว่าเราเปิดไฟ shift light ไว้นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการเซตว่าจะเอาไฟ shift light แบบไหน หรือเป็นการปิดระบบไปนะครับ กดที่ปุ่ม adjust อันนี้จะเป็นการปิดนะครับ สัญลักษณ์ฟ้าผ่าหายไป กดอีกหนึ่งครั้ง สัญลักษณ์ฟ้าผ่ามานะครับ ไฟ shift light เปิดเป็นแบบค้างนะครับ กดอีกหนึ่งครั้ง มีสัญลักษณ์ฟ้าผ่าไฟ shift light เป็นแบบกระพริบนะครับ ซึ่งจะเป็น3โหมดนี้เวียนกันไปเรื่อยๆนะครับ ปิด ติดค้าง ไฟกระพริบ ในที่นี้ผมจะเลือกเป็นแบบไฟกระพริบนะครับ เสร็จแล้วกด select พอ select เสร็จแล้วต่อไปจะเป็นการเลือกความสว่างของไฟ shift light นะครับ ซึ่งจะเลือกใช้งานได้ 5 ระดับ สังเกตได้จาก 5 dot ตรงนี้นะครับ 1 2 3 4 5 กด adjust ระดับที่ 1 อีกทีหนึ่งระดับที่ 2 ระดับที่ 3 ความสว่างจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ระดับที่ 4 ระดับที่ 5ก็แนะนำให้ใช้เป็นลำดับที่ 5 ไปนะครับผมจะได้สว่างแยงตาจะได้เข้าเกียร์ได้ทันท่วงทีนะครับ เมื่อเลือกความสว่างเสร็จแล้วกด select ต่อไปนะครับเราจะเห็นเข็มปึ๊บขึ้นมาตามรอบที่เราได้เซตเอาไว้นะครับ ตอนนี้ผมเซตไว้ที่ 13,000 รอบนะครับผม ถ้าเกิดต้องการเปลี่ยนนะครับ ก็กดปุ่ม adjust นี่ครับเป็นการเพิ่มทีละ 50 นะครับ หลังจากรอบ 10,000 ขึ้นมานะครับ จะเป็นการเพิ่มทีละ 50 ต่อการกด 1 ครั้งนะครับ ครับก็เพิ่มตามใจชอบนะครับ สมมติอยากได้เป็น 13,500 ก็กดตรงนี้ แต่ถ้าเกิดอยากต่ำกว่านั้นนะครับ ก็ ขึ้นไปที่ 14,000 นะครับผม ครับหลังจากที่เรากดขึ้นไปถึง 14,000 นะครับ เข็มจะตีกลับมาให้ 5,000 นะครับ กด adjust จะเป็นขึ้นแบบหยาบนะครับ ขึ้นทีละ 250 ไปเรื่อยๆจนถึง 10,000 นะครับ ทีละ 250 ไปเรื่อยๆ จนถึง 10,000 ปึ๊บ หลังจากนี้มันจะเพิ่มทีละ 50 นะครับผม ตอนนี้ผมจะตั้งเป็น 13,000 นะครับ กดค้างได้ครับ เข็มจะกวาดขึ้นมาละเอียดหน่อย ตั้งไว้ 13,000 รอบนะครับ โอเคครับ 13,000 รอบต้องการถูกต้องแล้ว ไฟถูกต้องแล้ว กด select เรียบร้อยแล้วครับ ง่ายนิดเดียวสำหรับการตั้งค่าไฟ shift light ของเจ้า K8 ครับผม ครับก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ติดตามชมคลิปต่อไปกันได้นะครับผม ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ